นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
วัดสว่างโพธิ์ทองตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลสระคู อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ครั้งที่หนึ่ง เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ชาวบ้านเรียกว่าวัดสว่างโพธิ์ทอง หรือวัดโพ มีผู้นำในการก่อตั้งวัดคือหลวงปู่คำพา มีเจ้าอาวาสที่ดำรงตำแหน่งเท่าที่พอทราบได้ ดังนี้ หนึ่ง หลวงปู่คำพา ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สอง พระอธิการคำพา ไม่ทราบปีพ.ศ. สาม พระสมุปจักรเขมิโย ไม่ทราบปีพ.ศ. สี่ พระอธิการใหม่ ไม่ทราบปีพ.ศ. ห้า พระครูโอภาสวัฒนคุณ อดีตรักษาการเจ้าคณะอำเภอสุวรรณภูมิ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หก พระประหลัดคำพา เตชวโร พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เจ็ด พระอธิการสำราญ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ แปด พระครูกิติสารโกวิท ปัจจุบันพระราชพรหมจริยคุณ เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เก้า พระครูโอภาสปริยติการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงปัจจุบัน สรุปผลการดำเนินงานตามโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ที่เห็นเป็นรูปธรรมดังนี้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ที่ครอบคลุมทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ภาคประชาชน และภาคศาสนา มีการกำหนดนโยบายตามกรอบและแนวทางโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข มีการสำรวจการจัดทำแผนผัง และวิเคราะห์พื้นที่วัดเพื่อจัดระเบียบและง่ายต่อการเข้าถึงการใช้ประโยชน์อาคารสถานที่ มีการประชุมเพื่อกำหนดแผนการพัฒนาและปรับปรุงพื้นที่อยู่เป็นประจำ มีภาคีเครือข่ายในการทำกิจกรรม เช่น การทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การแข่งขันกีฬา การแข่งขันการขับร้องสรพัญญะ เป็นต้น มีแปลนวัดแผนผัง ระบุการใช้ประโยชน์พื้นที่ แบ่งพื้นที่เป็นเขตสังฆวาสและพุทธวาส ถนนภายในวัดสะอาดสวยงามไม่มีสิ่งปฏิกูล อยู่ในสภาพที่ใช้การได้สะดวกและปลอดภัย มีไม้ยืนต้นให้ความร่มรื่นเย็นสบายเพียงพอและเหมาะสม เช่น ต้นสาระ ต้นโพ และต้นกระโดน เป็นต้น มีความสะดวกในการติดต่อ มีที่จอดรถ การขึ้นลง ป้ายบอกทางอย่างชัดเจน และได้รับการดูแลอย่างสม่ำเสมอ จัดให้มีที่กำจัดหรือรองรับขยะและทางระบายน้ำอย่างเหมาะสมเพียงพอและถูกสุขลักษณะ โดยการคัดแยกขยะเปียก ขยะรีไซเคิล ขยะมีพิษ เพื่อลดโลกร้อน ใต้ถุนอาคารและลานวัดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามสบายตา พื้น ฝาผนัง ประตู หน้าต่าง หลังคา ฝ้า เพดานในอาคารสะอาด ปราศจากฝุ่นละออง สิ่งปฏิกูล สิ่งของรกรุงรัง และอยู่ในสภาพที่ใช้การได้ดี ห้องน้ำ ห้องส้วมที่ใช้การได้ มีจำนวนเพียงพอ และได้รับการดูแลให้สะอาด ปราศจากกลิ่นเหม็น พร้อมใช้งานได้เสมอ โรงครัวสะอาด ปราศจากหยากไย่ใยแมงมุม หรือสิ่งปฏิกูล อากาศถ่ายเทได้ดี ไม่มีกลิ่นเหม็นอับ การจัดเก็บอุปกรณ์และสิ่งของเครื่องใช้ไว้อย่างเป็นหมวดหมู่ และมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย วัสดุอุปกรณ์และสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ จัดเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นหมวดหมู่สะอาดสะดวกก่อนนำมาใช้สอย มีภาชนะกักเก็บน้ำดื่ม น้ำใช้ มีจำนวนเพียงพอสะอาดเป็นระเบียบ ถูกสุขอนามัย มีแสงสว่างระบบไฟฟ้าภายในบริเวณวัดที่เพียงพอ ให้เกิดความปลอดภัยในการอยู่อาศัยและการเข้ามาปฏิบัติศาสนกิจ มีการดูแลอาคารเสนาสนะที่ไม่ได้ใช้งานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ภายในบริเวณวัดมีความสงบร่มเย็น น่าเลื่อมใสศรัทธา ไม่มีเสียงรบกวน ไม่มีกลิ่นเหม็น เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ด้วยความรัก ความสามัคคี และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ส่งผลให้การดำเนินโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุข ประสบผลสำเร็จได้อย่างเห็นเป็นรูปธรรมและยั่งยืนต่อไป
เพื่อไปตามนโยบายของทางรัฐบาลหรือของมหาเถรสมาคมที่ให้วัดสว่างได้ดำเนินการ ตามแนว วัดห้าสอคือ สะสาง สะดวกสะอาด สู่สุขลักษณะสร้างนิสัย ให้มีความส่วนร่วมในการสร้างวัดสร้างวาพัฒนาวัดวาไปด้วยกัน เพื่อความสะอาดร่มรื่นน่าอยู่ น่าทัศนามากมาปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์ ถ้าวัดใดอยากมีโครงการห้าสอนี้ ก็สามารถมาศึกษาดูงานที่วัดสว่างโพธิ์ทองได้ ว่าเราจะมีแนวทางในการดำเนิน การอย่างไรที่จะทำให้วัดเราพัฒนายิ่งขึ้นไป มีการร่วมแรงร่วมใจจากหน่วยราชการทางโรงเรียน เกี่ยวกับบวรวัดนะบวร บวรก็คือบ้านบ้านวัดโรงเรียน ก็เพิ่มขึ้นมาก็คือหน่วยราชการในการพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนต่อไป ก็ขอเจริญพร
สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง